ก่อนอื่นนะคะเพื่อนที่เราจะไปทำการดูรายละเอียดกันนะคะแอดมินนะคะก็ฝากกดติดตามเพจ งานออนไลน์ได้เงินจริงด้วยนะคะ ในเพจนะคะเพื่อนๆก็จะมีเกี่ยวกับการแนะนำงานออนไลน์ต่างๆนะคะเพื่อนๆคนไหนนะคะที่สนใจนะก็สามารถเข้าไปศึกษาข้อมูลกันก่อนได้นะคะ โอเคก็ฝากไว้ด้วยนะ สวัสดีสวีดัสเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ ต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ NY_MakeMoney นะคะกลับมาพบกับนิกกี้กันนะคะ วันนี้นิกกี้ก็จะมาเล่นหุ้นออนไลน์ให้เพื่อนได้ดูกันนะคะสำหรับแอปตัวนี้นะคะเพื่อนมีชื่อว่า Nas-app นั่นเองนะคะ เป็นแอปเกี่ยวกับการเทรดหุ้นออนไลน์นะคะ ออนไลน์นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจเนี่ยเดี๋ยวนิกกี้จะก็คือสามารถดูคลิปข้างบนได้นะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้นิกกี้ได้ทำการอัดคลิปสอนวิธีการสมัครวิธีการเติมเงินไว้แล้วนะคะเพื่อนก็คนไหนสนใจนะคะ สามารถดูคลิปนี้แล้วก็สมัครตามกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ด้านล่าง description นะคะโอเคแอปตัวนี้นะคะเพื่อนๆก็เป็นแอปเหมาะสำหรับคนที่เขาเรียกอะไรเป็นสายลงทุนนะคะ รับความเสี่ยงได้เนาะซึ่งแอปตัวนี้นิกกี้ก็เล่นมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็คืนทุนแล้วด้วยนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งแอปที่ค่อนข้างดีมากๆเลยนะคะ ก็เลยอยากจะมาแนะนำให้เพื่อนคนไหนที่สนใจจะหาเงินในช่วงนี้เนาะเพราะว่ามันออกจากบ้านมาได้นะคะโรคระบาดมันเยอะโควิดหนักด้วยไงช่วงนี้นะคะ ก็การหาเงินออนไลน์ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเนาะที่เขาเรียกอะไรอะดีสำหรับตัวเรานะคะ เพราะว่ามันไม่ต้องออกจากบ้านไม่ต้องไปเสี่ยงด้วยเนาะก็ถือว่าเป็นแอปหนึ่งที่ดีและน่าสนใจเลยนะคะ โอเค แต่ก่อนที่เราจะไปทำการดูกันนะคะ ก็กี้นะฝากกดติดตามช่อง NY_Makemoney Channel ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาด คลิปถัดไปนะคะ ในการหาเงินบนโลกออนไลน์ต่างๆนะคะ ก็กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยเนาะโอเค เราไปดูกันเลยนะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆสมัครเสร็จแล้วนะคะ ก็ทำการล็อกอินด้วยเบอร์โทรศัพท์ใช่ไหมแล้วก็รหัสผ่านนะเข้ามาก็เจอหน้านี้เลยนะคะ วันนี้เป็นวันอะไรเอ่ยวันนี้เป็นวันจันทร์ใช่ไหมวันจันทร์นะคะนิกกี้ก็จะเทรดทองคำนะคะ ก็คือ XAU นั่นเอง ดูตามลูกศรชี้นะคะ เพื่อนกดไปที่ XAU นะคะ XAU คืออะไร XAU ก็คือทองคำนั่นเองนะคะ เพื่อนจะมี 3 ตัวจะมี Bitcoin ทองคำแล้วก็อันล่างก็จะเป็นสกุลเงินนะคะ ก็สำหรับ XAU เนี่ยมันจะมีเทรดประกันรองรับอยู่ที่จันทร์ถึงศุกร์นะคะ ส่วน Bitcoin ก็จะมีเสาร์อาทิตย์นะคะสำหรับใครที่เทรด Bitcoin ก็เทรดเสาร์อาทิตย์นะ แล้วก็ตัวอันที่ 3 จะไม่มีประกันรองรับนะคะแนะนำมาให้เทรดนะคะเพื่อนๆโอเค วิธีการเทรดนะคะก็ที่เคยสอนไปแล้วนะสำหรับคลิปที่แล้วนะคะร่วมกับวิธีการสมัครเลยนะก็วันนี้นะคะก็จะมาเล่นให้ดูนะคะหลักการเทรดนะคะเพื่อนๆให้เราดูตรงแท่งเทียนแท่งสุดท้ายเห็นไหมมันจะเป็นสีเขียวนะคะสีเขียวก็คือหุ้นลงนะคะส่วนสีแดงก็คือหุ้นขึ้นนั่นเองนะจ๊ะเห็นไหมมันจะมีให้เลือกตรงนี้นะเห็นไหมเกี่ยวเมาส์วงนี่นะคะมันจะมีหุ้นขึ้นกับหุ้นลงนะคะแต่อันนี้ถ้าเราดูที่แท่งเทียนสุดท้ายเป็นแท่งสีเขียวก็คือหุ้นลงนะคะแต่กี้จะไม่เลือกหุ้นลงนะคะนี่กี้จะเลือกหุ้นขึ้นนะคะจะเลือกกลับกันนั่นเองเพื่อที่จะได้ทำให้เขาเรียกอะไรเรทตัวเลขในการลงทุนนะคะเราสามารถเลือกได้เยอะขึ้นนะคะจะทำให้กำไรในการเทรดเราได้เยอะขึ้นเองนะจ๊ะก็กดมาก็จะมาเจอหน้านี้เลยนะคะมันก็จะให้เราเลือกนะก็อันนี้นะคะเป็นระดับประกันภัยนะมันจะมี6ระดับนะคะใครลงระดับไหนก็เลือกระดับนั้นนะสำหรับเบกกี้นะคะลงระดับที่1นะคะสำหรับพอร์ตนี้นะคะก็เลือกระดับที่1เลยถ้าใครลงทุนระดับไหนก็เลือกระดับนั้นเลยนะคะต่อมาก็จะเป็นจำนวนเงินทุนประกันนะ ก็ให้เลือก rate ตัวเลขต่ำสุดนะคะครั้งแรกนะ การเทรดแบบประกันภัยนะคะมันจะเทรดได้ประมาณ11ครั้งต่อวันนะคะเพื่อนๆแล้วก็เลือก rate ต่ำสุดก่อนเลยนะเทรดครั้งแรกนะคะก็กดยืนยันการสั่งซื้อได้เลย ก็รอนะคะเดี๋ยวกี้จะทำการกรอคลิปให้มันเร็วขึ้นนะคะรอประมาณ60 วินะคะ ก็รอไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆจนกว่ามันจะ ถึงศูนย์นะคะ โอเค ถึงศูนย์แล้วเห็นไหมมันขึ้นตัวเลขแบบนี้นะคะเพื่อนถ้าขึ้นสีแดงเนี่ยแสดงว่าเราเทรดชนะนั่นเองนะคะชนะแต่ถ้าเป็นขึ้นสีเขียวเนี่ยผลพยากรณ์ขึ้นสีเขียวแสดงว่าเราเทรดแพ้นั่นเองนะคะก็ทำการเทรดต่อไปได้เลยนะคะเพื่อนกดดำเนินการสั่งซื้อต่อไปนะคะเดี๋ยวกดกระบาดทิ้งก่อนนะ นี่นะคะเห็นไหมแท่งเทียนสุดท้ายมันก็จะเป็นหุ้นลงอีกแล้วนะคะเพื่อนๆแต่กี้จะเลือกหุ้นขึ้นนะคะกับเกณฑ์เลยนะมันแล้วแต่หลักการเทรดของใครนะคะถ้าอยากได้กำไรเยอะๆก็เทรดให้มันแพ้ก่อนช่วงแรกเพราะมันจะได้เลือก rate ตรงนี้เห็นไหมเพื่อนเนี่ยจะมี rate ให้แบบเลือกลงทุนนะคะถ้าเราเทรดชนะทุกรอบเนี่ยเราก็จะได้เทรดแค่ rate ตัวเลข 0.1 นะคะซึ่งกำไรในการชนะแต่ละรอบมันจะได้ไม่เยอะนะคะแต่ถ้าเราทำการเทรดให้มันแพ้ไปก่อนเนี่ยเราก็จะได้มาเลือก rate ลงทุนที่มันเยอะขึ้นนะคะเวลาเราเทรดชนะมันก็จะทำให้กำไรในการเทรดครั้งนั้นเนี่ยมันได้เยอะมากขึ้นนั่นเองนะคะแต่เมื่อกี้กี้ชนะใช่ไหมชนะก็ไม่มีสิทธิ์เลือกตัวเลขที่เยอะขึ้นนะคะก็เราต้องเทรดอยู่แค่ 0.1 นั่นเองนะก็ไม่เป็นไรนะคะก็กดยืนยันการสั่งซื้อได้เลยนะคะแล้วก็รอ 60 วิเหมือนเดิมนะคะขออนุญาตกดคลิปนะ นี่นะคะเทรดชนะอีกแล้วนะซึ่งถามว่าดีใจไหมไม่ดีใจนะคะเพราะว่ามันได้กำไรค่อนข้างน้อยนะคะนิกกี้ตั้งใจจะให้มันแพ้แต่มันดันชนะแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะเรายังเทรดได้ต่อเรื่อยๆจนกว่ามันจะถึงขีดจำกัดของมันเนาะ โอเคให้สุดท้ายเป็นสีแดงเห็นปะหุ้นขึ้นแล้วกี้จะหุ้นลงนะคะเพื่อที่จะให้มันแพ้ไงเราอยากได้แบบเลือกเรทตัวเลขที่มันสูงขึ้นนะคะก็กดเลือกระดับประกันภัยนะคะใครลงระดับไหนก็เลือกระดับไหนนะจ๊ะต่อมาก็เลือกเรททุนประกันอยู่ที่ 0.1 นะคะเพราะว่าเราไม่ได้เทรดแพ้นะเราเทรดชนะก็ได้เทรดอยู่แค่ 0.1 นะคะ ก็เทรดเหมือนเดิมเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็จะมาเทรดหุ้นให้ดูโดยเฉพาะเลยนะคะสำหรับใครที่อยากสมัครเนี่ยก็สมัครตามคลิปที่สอนคลิปที่แล้วได้เลยนะจ๊ะก็ทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วนะคะ โอ้ยเพื่อนๆดูสิเราตั้งใจจะให้แพ้มันดันชนะอีกแล้วก็ไม่เป็นไรนะคะเทรดต่อไปเรื่อยๆนะยังไงก็กำไรอยู่ดีนะคะเพื่อน แท่งเทียนจะเป็นหุ้นขึ้นแล้วนะคะนิกกี้พยายามเลือกหุ้นลงนะคะ แต่มันก็ยังเทรดชนะทุกรอบอยู่ดีนะคะเพื่อน ก็ไม่เป็นไรเทรดไปเรื่อยๆนะจ๊ะก็ได้กำไรทุกรอบอะค่ะแอปนี้คือมันดีตรงที่แบบทุนเราไม่จมเพื่อนๆถึงเราเทรดแพ้ยังไงอะเขาก็มีประกันรองรับนะสมมุติเราเทรดแพ้6รอบติดเนี่ยเราสามารถแบบไปแจ้งประกันนะคะเพื่อนให้ประกันเนี่ยเทรดให้ทุนเราก็จะกลับมาเหมือนเดิมแถมได้กำไรอีกด้วยนะคะมันเป็นแอปที่คือเล่นไม่ยากอะแล้วก็แบบมีการรองรับประกันความเสี่ยงให้เราด้วยมันดีตรงนี้นะคะทุนไม่หายแล้วก็ได้กำไรทุกวันอย่างเงี้ยเหมาะสำหรับคนที่แบบมีเวลาไม่มากในการที่แบบเขาเรียกอะไรอะในการหาเงินอะไรอย่างเงี้ยทำเป็นงานเสริมก็ได้นะคะเพราะมันใช้เวลาไม่นาน 15-20 นาทีต่อวันเงี้ยค่ะเพื่อนก็ทำได้แล้วนะคะมันเหมาะกับสำหรับคนที่ไม่มีเวลาจริงๆในแอปนี้นะคะค่อนข้างดีเลยนะ รอบนี้ก็เหมือนเดิมอีกแล้วนะคะ ชนะนะคะ รอบนี้จะเป็นหุ้นลงแต่เจอหุ้นขึ้นนะพยายามไม่แพ้แต่มันไม่แพ้นะคะ มันให้ชนะตลอดทุกรอบเลยเห็นไหมเราไม่ได้เลือกเรทตัวเลขที่มันเยอะขึ้นเห็นไหมเพื่อนกำไรมันก็จะได้น้อยนะคะเพราะเรทตัวเลขที่เราเลือกลงทุนเนี่ยมันลงทุนอยู่แค่ 0.1 เองนะคะถ้าเราได้เลือกเรทตัวเลขที่มันสูงขึ้นกำไรในการชนะแต่รอบมันก็จะได้สูงขึ้นนะคะซึ่งมันไม่แพ้เลยนะคะมันชนะอย่างเดียวเลย <laughs> ก็ดูนะคะลุ้นกันต่อไปนะ เราสามารถดูผลพยากรณ์ได้นะคะ ว่ามันแพ้หรือชนะก็มาดูตรงนี้เลยนะคะ เพื่อนนิกกี้จะวงกลมมาให้นะเนี่ยเห็นไหมก็ผลพยากรณ์เนี่ยถ้ามันขึ้นสีเขียวอย่างเงี้ยแสดงว่าเราแพ้นะเรายังแพ้อยู่นะแท่งกราฟนะคะเราไม่สามารถกำหนดทิศทางได้นะคะแล้วแต่เขานะ นี่นะคะคือแบบนี้เห็นไหมแพ้แล้วสีเขียวนะคะซึ่งก็นิกกี้ก็เทรดมาหลายรอบแล้วเพิ่งมาแพ้ให้นะคะก็ โอเคนะคะก็ดีไปอีกหนึ่งครั้งนะคะที่มาแพ้ให้เรานะก็กดดำเนินการสั่งซื้อต่อไปได้เลยนะคะ รอบนี้นะคะนิกกี้แพ้นะคะมันก็จะเป็นหุ้นลงอยู่นะคะเพื่อนนิกกี้ก็จะเลือกหุ้นขึ้นนะเพื่อให้มันแพ้อีกนะคะ นี่เห็นไหมตอนแรกมันชนะใช่ไหมก็จะได้เทรดอยู่แค่เรท 0.1 นะคะแต่ว่าเมื่อกี้นิกกี้แพ้ใช่ไหมแพ้แล้วก็สามารถเลือกเรทตัวเลขลงทุนได้เยอะขึ้นนะคะมันดีตรงนี้นะคะเพื่อนๆพอเลือกเสร็จปั๊บถ้าแพ้นะคะเพื่อนให้เราถอยจำนวนเงินทุนประกันเนี่ยถอยมาด้านหลังนะคะแต่ถ้าชนะก็ ต้องเทรดอยู่ตัวเลขเดิมนะคะเรากดยืนยันการสั่งซื้อได้เลยนะคะ นี่นะคะขึ้นแบบนี้ก็แสดงว่าเราชนะอีกแล้วนะคะอยากให้แพ้มันดันชนะนะคะเพื่อนโคตรเซ็งเลยโอเคไม่เป็นไรก็เทไปเรื่อยนะคะจนกว่ามันจะครบกำหนดเนาะ รอบนี้นะคะเป็นหุ้นขึ้นเห็นปะสีแดงนะคะก็จะเลือกกลับกันให้หุ้นลงนะคะ ก็เหมือนเดิมทำเหมือนเดิมไหมคะเลือกจำนวนระดับประกันภัยเสร็จปั๊บก็เลือกเรทลงทุนได้เลยนะคะเมื่อกี้ชนะใช่ปะ ชนะก็ต้องเทรดอยู่ที่ 0.1 เหมือนเดิมนะคะไม่ถอยไปไหนเลย โอเครอบนี้นะคะเราแพ้อีกแล้วซึ่ง ดีนะคะ ก็กดดำเนินการสั่งซื้อนะคะเทรดจนกว่ามันจะครบนะคะเพื่อน อันนี้รอบนี้ก็จะเป็นหุ้นลงนะเลือกหุ้นขึ้นเมื่อกี้เราแพ้ชิปะ เราแพ้แล้วก็เลือกถอยมาเลือกตอนที่ 0.35 นะคะก็ยืนยันการสั่งซื้อต่อไป โอเคขึ้นแบบนี้ก็แพ้แล้วนะคะก็เทต่อไปเรื่อยๆนะ เมื่อกี้แพ้2รอบติดแล้วใช่ไหมคะเพื่อนๆถ้าแพ้6รอบติดเมื่อไหร่เนี่ยเราต้องออกไปแจ้งประกันนะคะแต่นี้กี้เพิ่ง2รอบนะจ๊ะก็ยังทำการเทรดได้อยู่นะคะ ก็ถอยมาเลือกตัวเลขที่ เยอะขึ้นนะคะจาก 0.35 เป็น 1 นะคะแพ้ให้ถอยมาเรื่อยๆนะแต่ถ้าชนะก็เทรดอยู่แค่ 0.1 นะคะ โอเค รอบนี้ชนะนะคะเพื่อนๆ ก็เทรดต่อไปเรื่อยๆนะคะ ดูแท่งกราฟไม่นานนี่เป็นหุ้นขึ้นกิจหุ้นลงนะคะ ก็ตอนแรกเราเทรดอยู่ที่ตัวเลข1ใช่ปะแต่เมื่อกี้มันชนะเราก็ต้องกลับมาเลือกตัวเลขที่ 0.1 เหมือนเดิมนะคะ ถ้าเราชนะนะ แต่ถ้าแพ้ก็ต้องถอยไปเรื่อยๆนะคะ แต่ถ้าชนะเมื่อไหร่ก็ต้องกลับมาที่ตัวเลข 0.1 นะคะ เพื่อนอันนี้คือเป็นหลักการเทรดของ NasApp ที่เล่นเลยนะคะ เพื่อนที่เขาเทรดกันก็จะเทรดแบบมิกกี้เทรดเลยนะคะ เราดูที่ผลพยากรณ์ก่อนได้นะคะ เพื่อว่ามันชนะหรือแพ้นะคะ ดูตรงนี้เห็นปะสีเขียวก็คือแพ้นะคะ แต่ถ้ามันขึ้นตัวเลขสีแดงเมื่อไหร่เนี่ยก็แสดงว่าเราเทรดชนะเองนะ แต่อันนี้คือแพ้นะคะ เห็นปะ 0.10 แพ้นะคะ ก็กด ดำเนินการสั่งซื้อก็เทรดต่อไปได้เลยนะคะ ก็รอบนี้จะเป็นหุ้นลงนะคะ กี้จะเลือกหุ้นขึ้นนะ เพื่อที่จะ เสี่ยง ให้มันแพ้นะคะ แต่มันดันชนะเมื่อกี้แพ้ใช่ปะจาก 0.1 ก็เลือกเป็น 0.35 นะคะ โอเค แพ้แล้วนะคะ ก็เป็นที่ที่ต้องการมากเลยนะคะ แพ้เนี่ย เพราะว่ามันชนะหลายรอบมากนะคะ อยากให้มันแพ้ว่าเราจะได้แบบเลือกเรทลงทุนที่มันสูงขึ้นนั่นเองนะคะ ก็กดเทไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะถึงขีดจำกัดของมันนะคะเมื่อกี้จะดูแท่งกราฟทุกรอบเลยนะคะ ออกมาดูว่ามันแบบขึ้นหรือลงนะ เพราะเราต้องคำนวณตามแท่งกราฟเหล่านี้นะคะ เพื่อนๆเวลาเทรดทุกครั้งนะ <coughs> นี่เป็นหุ้นลงนะเราจะเลือกหุ้นขึ้น เลือกระดับประกันภัยที่1นะคะ พอเติมระดับที่1นะคะ เติมระดับไหนก็เลือกระดับนั้นนะคะ แล้วก็เลือกเลยตัวเลข เมื่อกี้เราแพ้ใช่ป่ะ เราก็ต้องถอยมาเลือกตัวเลขที่เยอะขึ้นนั่นเองนะ โอเค รอบนี้แพ้อีกแล้วนะคะ เพื่อนแพ้ติดต่อกัน3รอบแล้วใช่ไหม ถ้า6รอบเนี่ย ตัวเลขตรงนี้สีเขียว 6 รอบติดต่อกันเมื่อไหร่ต้องออกไปแจ้งประกันทันทีเลยนะเพื่อน ซึ่งแจ้งประกันยังไงนะคะเดี๋ยวกี้จะบอกตอนท้ายแล้วกันเนาะ แต่ตอนนี้ก็ขอทำการเทรดให้ครบจำนวนครั้งก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหุ้นขึ้นนะคะ จะเลือกหุ้นลง เลือกระดับประกันภัยตอนแรก เราเห็นไหมเรานับได้นะคะว่าเราแพ้กี่ครั้งเนี่ย แพ้มา3ครั้งนะคะ1 2 3ตัวเลขอยู่ตรงนี้ใช่ป่ะ1นะคะเราแพ้อันนี้แล้วก็ต้องถอยมาเลือกตัวเลขที่เยอะขึ้นนะคะเพื่อนๆ ก็คือ 2.53 มันเองนะ เห็นไหมเพื่อนเนี่ยถ้าเราเทรดให้มันแพ้ก่อนเนี่ยเวลากำไรในแต่ละรอบที่เราแพ้เราได้เลือกเรทตัวเลขลงทุนที่มันเยอะขึ้นนะเวลามันเทรดชนะเห็นไหมมันก็จะได้กำไรเยอะขึ้นนะคะเพื่อนๆแต่ถ้ามันชนะทุกรอบเนี่ยไม่ใช่ว่ามันจะดีเสมอไปนะคะถึงมันจะแบบเขาเรียกอะไรอะเทรดแบบไม่เสียเลยเนี่ยมันได้กำไรก็จริงนะคะแต่มันได้กำไรค่อนข้างน้อยนะเพราะเรทตัวเลขที่เราลงทุนนะคะมันอยู่ที่แค่ 0.1 เองอะเห็นปะเมื่อกี้แต่ถ้าเราให้มันแพ้ก่อนเนี่ยเราก็จะได้กำไรที่มันเยอะขึ้นนะคะเพราะว่าเราได้เลือกเรทตัวเลขลงทุนที่มันเยอะขึ้นเองนะคะรอบนี้กี้ได้ถึง 4.30 เลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นกำไรที่เยอะขึ้นนั่นเองนะ รอบนี้น่าจะหมดแล้วนะคะเพื่อนๆที่ไม่ได้นับรอบนะเดี๋ยวลองดูนะคะว่ามันครบกำหนดหรือยัง โอเคเห็นไหมเพื่อนถ้าเราเทสครบจำนวนครั้งต่อวันแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นเตือนอย่างนี้เลยนะคะว่าจำนวนประกันภัยในปัจจุบันถึงขีดจำกัดสูงสุดแล้วนะคะก็แสดงว่าเราเทรดครบต่อวันแล้วนั่นเองนะคะเพื่อนก็กดกากบาทออกได้เลยนะและสำหรับใครนะคะที่เทรดแพ้ติดต่อกัน6รอบเนี่ยก็ออกไปแจ้งประกันนะคะโดยการกดกลับไปก่อนนะคะ กดกากบาทออกนะวิธีแจ้งประกันนะคะเมื่อเราเทรดแพ้6รอบติดเนี่ยเราต้องมาแจ้งประกันตรงนี้นะคะเพื่อนนิกกี้วงกลมเนี่ยเห็นปะทันทีนะคะเพราะว่าไม่งั้นนะเงินทุนที่เราเติมเข้ามาลงทุนนะคะก็จะโดนเว็บกินไปเลยนะคะเพื่อนๆถ้าเราไม่แจ้งประกันนะเราก็จะไม่มีเงินทุนไว้เก็งกำไรวันถัดไปเองนะคะถ้าเทรดเสร็จปั๊บแนะนำให้มาแจ้งประกันทันทีนะคะเดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ดูนะกดเข้าไปนะคะ เสร็จปั๊บเห็นปั๊บมันก็จะมีบัญชีส่วนตัวเรานะคะแล้วก็จะเป็นหมายเลขโทรศัพท์ที่เราลงทะเบียนเองแล้วก็มาทำการกดส่งด้านล่างนี้ได้เลยนะคะสำหรับใครที่แพ้6รอบติดนะพอกดเสร็จปั๊บก็ไม่ต้องทำอะไรนะคะเพื่อนๆรอประมาณ 15-20 นาทีนะคะรอให้เว็บเขาทำการเทรดให้เราเสร็จก่อนเนาะแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเขาทำการเทรดให้เราเสร็จแล้วนะแล้วก็มาดูได้จากตรงนี้นะคะเพื่อนกดที่บัญชีส่วนตัวนะคะ พอกดเข้าไปเสร็จปั๊บตรงนี้นะคะเห็นไหมเนี่ยกำไรต่อวันนะคะอันนี้นิกกี้ลงทุนระดับที่1นะคะก็จะอยู่ที่ 884 บาทนะคะกำไรก็จะตกอยู่ที่วันละ 24-30 กว่าบาทนั่นเองนะวันนี้ได้กำไรอยู่ที่ 0.99 นะคะก็เกือบ 30 บาทเลยทีเดียวนะก็ถ้าใครลงมากก็จะได้กำไรในการเทรดต่อพอร์ตนั้นนะมากขึ้นนะคะแต่ถ้าใครลงระดับไหนเขาก็จะมี rate ว่าคุณจะได้กำไรเท่านี้เท่านี้ต่อวันนะอะไรเงี้ยค่ะเพื่อนก็สามารถไปปรึกษาแอดมินได้นะคะขอรายละเอียดกับแอดมินได้กี้จะทิ้งลิงก์ไลน์ของแอดมินเนี่ยไว้ด้านล่าง description นะคะเพื่อนก็สามารถกดเข้าไปแล้วก็สอบถามได้เลยนะคะแอดมินจะตอบทุกเรื่องที่เราอยากรู้นะคะก็เนี่ยสำหรับใครที่เทรดแพ้6รอบติดเนี่ยถ้าเข้ามาดูตรงนี้นะคะมันจะติดลบเลยเว้ยเพื่อนๆติดลบไปเลยอะติดดอลลาร์ว่าไปนะคะแต่ถ้าเราแจ้งประกันแล้วแล้วประกันเทรดให้เราเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นจำนวนกำไรนะคะมันก็จะไม่ติดลบนั่นเองนะโอเคก็ประมาณนี้นะคะสำหรับ NasApp นะคะที่มาเล่นให้ดูวันนี้นะคะเพื่อนๆโอเคและสำหรับใครเนี่ยที่แบบ ไม่มั่นใจนะคะว่าเล่นแล้วได้ตังค์จริงหรือเปล่าหรือว่าอะไรอย่างนี้นะคะเดี๋ยวกี้จะยกตัวอย่างพอร์ตที่นิกกี้ถอนเงินออกมาใช้แล้วจริงๆนะคะเพื่อนๆแต่นี่เป็นอีกพอร์ตหนึ่งนะคะนิกกี้ยังไม่ได้ทำการถอนนะคะก็เดี๋ยวจะไปดูอีกพอร์ตหนึ่งนะคะที่กี้ถอนเงินมาแล้วนี่เองนะนี่นะคะก็เป็นอีกพอร์ตหนึ่งนะคะพอร์ตแรกเลยที่นิกกี้ลงทุนแล้วพอร์ตนี้นะคะก็คืนทุนแล้วนะคะคือได้กำไรมาประมาณเกือบ 40,000 แล้วพอร์ตนี้จริงๆลงทุนไป 17,000 นะคะพอร์ตนี้ระดับที่3นะได้กำไรกลับมาเกือบ 40,000 บาทแล้วเพื่อนเยอะมากนะคะเนี่ยดูดิ เกือบ 40,000 แล้วจริงๆไม่ได้โกหกนะคะแล้วนิกกี้ถอนหลายรอบมากเดี๋ยวจะให้ดูรายการถอนย้อนหลังนะคะ นี่ปาถอนครั้งล่าสุดไปที่273 บาท นะคะถอนเมื่อวันที่ 30 เดือน 7 นะคะเดือนกรกฎาคมนี่เองนะคะเงินก็เข้าไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวจะหาว่าโกหกเนี่ยฮะ นี่เห็นปะ ถอนเมื่อช่วงเย็นใช่ปะช่วงเย็น ของวันที่ 30 ก็เข้าวันที่ 31 เลยนะคะเพื่อนเห็นปะก็ตีเป็นเงินไทยได้ประมาณ 7,785 บาทเว็บนี้นะคะเขาจะหักค่าธรรมเนียมการถอนอยู่ที่ 5% นั่นเองนะคะเพื่อนๆก็นี่เข้ามาแล้วนะคะไม่ได้โกหกนะคะนิกกี้ถอนหลายรอบมากสำหรับพอร์ตนี้นะก็ถอนจริงนะคะเงินเข้าภายใน 24 ชั่วโมงนั่นเองนะคะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่สนใจนะคะอยากจะ หาแอปที่เขาเรียกอะไรนะสายลงทุนอะไรเงี้ยนะคะเนี่ยกี้แนะนำแอปนี้นะคะ NasApp ซึ่งเป็นแอปที่ค่อนข้างดีมากแล้วก็คือความเสี่ยงเขาค่อนข้างน้อยนะคะเพื่อนๆเพราะว่าเขามีประกันรองรับเนาะตัวนี้นะคะทุนไม่จมเบิกออกได้ทั้งทุนได้ทั้งกำไรตลอด 24 ชั่วโมงนะคะเบิกวันนี้เงินเข้าพรุ่งนี้เช้าเลยนะคะเพื่อนๆซึ่งเป็นแอปที่กี้แนะนำเลยนะคะเพราะนิกกี้ก็เล่นอยู่จริงๆนะคะใครที่ไม่มีเวลาอะไรเงี้ยนะคะก็ตัวนี้เหมาะมากนะคะเพราะว่าใช้เวลาเทรดแค่ 15-20 นาทีก็มีเงินใช้ต่อวันแล้วนะคะแถมยังไม่ต้องออกจากบ้านด้วยนะคะถ้าใครสนใจเนี่ยกี้จะทิ้งเพจติดต่อไว้ให้นะคะเขาก็จะมีเพจไว้ด้วยกี้จะทิ้งไว้ให้นะคะก็ไปกดติดตามเพจเขาตามนี้ได้เลยนะคะแล้วก็จะทิ้งรายละเอียดไว้ด้านล่าง description เลยนะคะไม่ว่าจะเป็น LINE แอดมินนะคะลิงก์ต่างๆนะ ก็สามารถกดเข้าไปดูรายละเอียดกันได้นะคะ เขาก็จะมีกลุ่มสอนงานมีแอดมินคอยไว้ให้คำปรึกษาสอบถามได้ ใครทำไม่เป็นมีโค้ชสอนงานให้ทุกขั้นตอนนะคะ ก็ทักไปสอบถามได้เนาะถือว่าถ้าใครสนใจก็ดูคลิปนิกกี้แล้วก็สมัครตามได้นะคะ แล้วก็กดเข้าไปขอร่วมกลุ่มนะคะ จอยกับเขาได้เนาะโอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะนิกกี้ก็ต้องฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะสำหรับ Nas-app นะ ก็ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมในคลิปนี้นะ สุดท้ายนี้นะคะนิกกี้ก็ฝากกดติดตาม NY_MakeMoney Channel นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆในการหาเงินบนโลกออนไลน์ต่อไปนะคะ ก็ฝากกดติดตามไปด้วยเนาะขอบคุณมากค่ะ ก็สวัสดีค่ะ
Goodbye.